หนุ่มศรีราชารวบขึ้นโรงพักแจ้งจับพ่อค้าขายล้อแม็กหลอกขายล้อแม็กผ่าน Facebook พอเอาเงินให้แล้วกลับไม่ได้ของตามที่ตกลง ทวงถามก่อนบล็อกเฟซเบอร์หนี ในวันนี้ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายอรรถพลยิ้มสวัสดิ์อายุ 26 ปีว่าตนเองได้เดินทางมาที่สภ.ศรีราชาหลังโพสต์หาซื้อล้อแม็กผ่านโซเชียลแต่ไม่สามารถติดต่อคนขายได้หลังโอนเงินไป นายอรรถพลยิ้มสวัสดิ์อายุ 26 ปีเปิดเผยว่าตนเองนั้นได้ทำการสั่งซื้อล้อแม็กในราคา 8,900 บาท กับทางด้านนายจารุเดชมีพรหมพ่อค้าขายล้อแม็กหลังจากที่มีการตกลงซื้อขายกันแล้วในราคา 8,900 บาท หลังจากนั้นตนได้ทำการโอนเงินเสร็จสิ้นภายในวันที่ 14 เมษายน 2565 ให้กับนายจารุเดชและบอกจะส่งของมาทีหลังพอโอนเงินเสร็จแต่ก็ไม่ได้สินค้า ตนจึงได้ทวงถามกับถูกบ่ายเบี่ยงผัดไปเรื่อยจนไม่สามารถติดต่อนายจารุเดชได้อีกเลยและได้ทำการบล็อกเฟซบุ๊กและเบอร์โทรศัพท์ จึงได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.ศรีราชาหลังรับแจ้งแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อนจะออกหมายเรียกตัวผู้ถูกกล่าวหามาสอบสวนหากพบว่ากระทำความผิดจริงก็จะดำเนินคดีต่อไปและฝากสื่อเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อในการซื้อขายออนไลน์ผ่าน Facebook เพราะอาจจะเป็นเหยื่อเหมือนเช่นตนเองก็เป็นได้ครับ
เขาแบบว่ามีโปรไฟล์ที่ดีทุกอย่างแต่ว่าแล้วเขาก็ผัดวันประกันพรุ่ง แบบว่าวันนี้เดี๋ยวผมส่งของให้นะครับ แล้วทีนี้ พอถึงอีกวันพรุ่งหนึ่งก็ผัดอีกวันหนึ่งผมตามของให้แล้ว อะไรเงี้ยผัดไปเรื่อยเลยครับขอหมายเลขก็ไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แล้วพอทีนี้เรา ขอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผัดจนแบบว่าเขาไม่ตอบเราแล้วเราถึงมา
News24 สถานีประชาชน จารุสุขศรีภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน